ครับมาซื้อเนี่ยงัวครับเมื่อนี้ร้านพี่หมอนครับ หนังเรียนพี่เน็ตเนี่ยเพื่อยางตลาดครับเนื้อวัวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้านพี่หมอน นะครับ ในอำเภอยางตลาด อ้าว ในย่ายเนี่ยงัวขายเป็นยังไง
ขายดีอยู่จ้า
มีซ้ำ มือมือเศร้าเนี่ยว่างแผงหลายกว่านี้เห็นบ่
หลายหมดไปแล้วโตนึง
โอ้ พี่
จ้า
โอ้
แต่เดี๋ยวนี้หมดไปแล้วตัวนึงในตลาดกับตัวนึง
อืมแต่กระตัวนึงแต่ว่าคนก็ไป นั่นตัวนี้
จ้า
คนก็ซื้อพ่อค้าว่าเขามาซื้อบ่
แล้วคนซื้อกินแล้วคนซื้อไปขาย
โอ้โห มื้อนี้ผมจะซื้อเครื่องโล่ได้บ่ยาย
ได้
ครับผมเครื่องโล่
ขายให้เมื่อแล้วแต่จะเอา
เอาเครื่องโล่ครับมื้อนี้
เครื่องรุ่นน่ะสวยๆเนาะ
ครับผม เอาเครื่องโล่ยายเนี่ยเป็นอีกแบบประเภทยาวๆอีกแบบนึงมีบ่ยาย เออ
บ่มีเลยสวยไหม
บอก
สวยไหม
สวยสวยครับยายสวย
สวยไหม
สวยอยู่
เออ
ผมบ่เอาเลียด
กิโล
บ่เอาเลียดได้ยายเอายายก็ก็เห็นมีผักขาย
เอาเป็น นี่ไง
โอ้เลียด
ผักยังไม่มัดเลย
อ๋อบอก
พริกข้าวคั่วก็มี มีทุกอย่างน้ำจิ้มก็มี
เออ ครับมีอยู่ขักวามีอยู่
อ่าแบบนี้ก็มี
มือบ้านมีอยู่จิ้ม ครับนั่นแหละ
หัวเชื้อแจ่วร้อนก็มีนี่
บอกโฆษณาโลด
สูตรขม
เออ
อร่อยมากเลย
งานมาย่าย
อ่า อันนี้แถมวุ้นเส้นด้วย
บอก
จ้า
ของไข่ย่ายนี่
ของโนนสะอาด
น้ำสาด
อุดร
ของแถวแถวอุดรบ่โอ้
อ่า
อ้าวโอเคนั่นแหละเครื่องโล่น่ะยาย
ค่ะค่ะค่ะ
เอาเครื่องโล่นั่นแหละให้ผม
ค่ะ สวยไหม
งามอยู่ยายงามอยู่ <laughs> เออให้ไปลวกกินนะ
เออ เอายังเอาบีบีเอาไหม
เอาเอาอยู่ครับบี
เอาเพียเนาะ
เอาครับ
จ้า
เอาอยู่
สวยเลยใหม่ๆ
ครับเอาอยู่ ครับเอาผักน้ำผักน้ำให้ผมน้ำ
ขายในตลาด จ้า
ผักน้ำ
ผักก็มีพริกผงเอาไหม
ครับผมจะไปหาซื้อมะเขืออีกนึง กินกับ
จะไม่ให้ดังระบบเกลือกินครับ
ผมจะไปกินกับผมไปลวกเด้
โอ้จ้าจ้า
งั้นครับ
จ้า
เอาไปลวก ทางเดียวลวกกินอย่างเดียว ตัวนึงว่ากินดิบชั่วข้าวกินดิบแล้วนี่ได้นี่กินก้อย
เออ
ได้ พี่มอนไปใส่ย่าย
พี่หวานนอน
ท่านพักผ่อนอีกแล้ว
จ้ะ
เพราะมันขายเนี่ยช่วงดึกวันนั้นมาเนี่ย
แม่นตัวขายช่วงเดึกขายตีสี่ตี ตีสอง
ครับ เออ
ต้นหอมไม่ได้เอานะแถมแถมหอมไม่อันนะ
ขอบคุณหลายๆครับ
อ่า
ครับผม
พริกมีไหมเอาสิ
ฮะ
เอาย่างละถุงเอาไปใส่
เออ
ยายแถม
ยาย ยายเที่ยวเห็นปะโอ้
เออยายแถมไม่อันเด้อ
ครับผมครับครับครับ
มาแรงเลาะมาเบิ่งใหม่ได้อหลายเด้อ
ครับผม
เออย่ายหอยหลายได้มือแรง
ท่อนถึงเรือนมาย่าย
อันถึกแล้ว
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบอันน้ำอันร้อยอันน้ำอันแค่ร้อยสี่สิบ
อ๋อ
ต้นหอมบ่เอาพริกบ่เอาแถมอัน
ครับผม อ๋อครับขอบคุณหลายๆ
พิเศษพิเศษ
ครับเอ้ยขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ
เรามาเด้อมือแรงส่วนหมูมาน้ำเด้อ
ได้ครับโม เอฟ ซี หลายพวกทำ
เออส่วนเขามาน้ำ
ครับครับผมเพราะว่าเขามาเยี่ยมมาหยามดูอยู่
เออ
มาเยี่ยมผมซุมื้อล่ะ
อันมาเขาขายลาบพอ ตรงที่ ปากทางอีตื้อเขาขายลาบไหม คนสวยๆน่ะ
อันปรากฏว่าขายผมเคยไปไทยได้ใช่
เดี๋ยวนี้เลิกแล้วใช่ไหม
เขา จังว่าผมโมโห ผมเคยไปซื้อ
เออเคยเห็นอันขายอยู่นะตรงนั้นน่ะ
เออ เขาย้ายไปจักเพิ่นบ่ ในวันย้ายไปจักกันน้ำเพิ่น นี่ครับคือเนี่ยมาแล้ว เออเนี่ยงามเลยเนี่ยร้านพี่มอน เราจะมาลวกกินครับ มื้อนี้เขามีผักกับมื้อนี้แข้งกับบักเขือ แค่นั้น ชีหอม ไอ้ผักชี อ่าหอมเปรย์ เกลือลงไปหน่อย สวัสดีครับ นะครับลวกเนี่ยเหมือนกันครับ ลวกเนี่ยลวกเนี่ย อืม แข็ง เดี๋ยวตัวนายเผื่อแก้ว ใส่พริกลงหลายครับ ว้าวกินผักชีครับ กินห่อนแซ่บๆครับลวกเนี่ย อือหือ อื้อหือ กินกับผักชีครับอื้อหือ หอมมาก อืม เห็นมันแห้งยำกรอบดีครับ จิ้มแจ่วแซ่บ แจ่วว่า เพียก็ต้องลวกเลย อืม รสชาติใช่เลย อืม มาเลยพี่น้อง ข้าจะกินจนเริ่มเอื่อนกัน